กับภารกิจที่ชื่อว่า Shooting Strike นะครับ อยู่กับยาน Command Ship ของ Protoss นะฮะในช่วงวงโคจรต่ำของดาวชา 1 ชั่วโมงต่อมา มากันต่อกับเนื้อเรื่องครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าหลังจากเจอทัสดาครับ แล้วทัสดาไปอยู่กับ reynor ด้วย ตรงเนี้ยเนื้อเรื่องเขาเหมือนไม่ได้เล่าป่ะ คือ reynor ก็หนีฝูง Zerg มาแหละครับจับพลัดจับผลูก็มาเจอกับทัสดาครับทำไปทำมาจริงๆทัสดาได้เหมือนได้คำสั่งมากวาดล้าง Terran ด้วยซ้ำแต่ไปไปมาไปช่วยเหลือฮะเพราะว่าเจอเหล่า Zerg นี่แหละ ก็ทางฝั่งสภาก็จะให้มาจับตัวนะ เพราะเหมือนว่าทัสดาขัดคำสั่งครับอ่ะเดี๋ยวมาดูบทสนทนาตรงนี้กัน คือทางฝั่งสภาก็ไม่พอใจทัสดาครับว่าละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่แล้วไปให้ความช่วยเหลือ Dark Templar อีกครับ มันเหมือนการท้าทายเจตจำนงอันเก่าแก่ที่ทางฝั่งสภาเนี่ยได้มองพวก Dark Templar ว่าเป็นพวกนอกรีตครับ พร้อมกับบอกว่าให้ละทิ้งแผนการพวกนั้นไปซะ แล้วทางสภาจะมีความเมตตา คือ feel ตอนเนี้ยเหมือนทางฝั่งซ้ายอ่ะพูดแทนสภาฝั่งขวาก็คือทัสดา ต่างฝ่ายต่างพยายามจูงใจเรา เพราะเราเป็นผู้เล่นไงว่า เอ้ยทำอย่างนี้สิเฮ้ยอย่าไปฟังสภาเยอะ เราต้องทำตามเจตจำนงที่ของเราเองที่คิดว่ามันถูกต้องประมาณนั้นที่ทัสดาจะสื่อสารออกมาครับ แล้วทัสดาเนี่ยได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมาจากผู้นำของ Dark Templar นะครับที่ชื่อว่าเซราทู ทัสดาพยายามเชื่อมโยงฮะเหมือนมีอะไรเชื่อมโยงกันอยู่ครับ พลังของ Dark Templar แล้วก็ Overmind เนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกัน เพราะตอนเนี้ย Zerg พวกชนชั้นปกครองทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะ Cerebrate หรือ Overmind อ่ะไม่มีอะไรฆ่ามันได้นะ เหมือน Zealot เข้าไป Dragoon เข้าไปเหมือนจะฆ่ามันแล้ว สุดท้ายมันก็กลับมาตลอดครับผม จิตวิญญาณไม่ตายว่างั้นเถอะสามารถกลับมาในร่างใหม่ได้เสมอๆนั่นเองฮะพวก Cerebrate ขึ้นไปครับ แล้วทัสดาเนี่ยได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมาจากผู้นำของ Dark Templar นะครับที่ชื่อว่าเซราทูทัสดาพยายามเชื่อมโยงฮะเหมือนมีอะไรเชื่อมโยงกันอยู่ครับพลังของ Dark Templar แล้วก็ Overmind เนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกัน เพราะตอนเนี้ย Zerg พวกชนชั้นปกครองทั้งหลายครับไม่ว่าจะ Cerebrate หรือ Overmind อ่ะไม่มีอะไรฆ่ามันได้นะเหมือน Zealot เข้าไป Dragoon เข้าไปเหมือนจะฆ่ามันแล้ว สุดท้ายมันก็กลับมาตลอดครับผมจิตวิญญาณไม่ตายว่างั้นเถอะสามารถกลับมาในร่างใหม่ได้เสมอๆนั่นเองฮะพวก Cerebrate ขึ้นไปครับอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนใดครับที่จะเข้าถึงตัวทางฝั่งเซราทูได้ครับก็ต้องเข้าไปหาศูนย์วิจัยหรือว่าทางเข้าก่อน ปัญหามันอยู่ตรงนี้คือมี Zerg ครับมี Zerg ที่ไหนมี Zerg ที่นั่นมีปัญหาก็ต้องฝ่าฟัน Zerg เข้าไปก่อนครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ PVC นั่นเอง ก็เดี๋ยวมารอดูชมกัน gameplay คร่าวๆครับประมาณนี้ ในภารกิจนี้ครับก็จะมี unit ฮีโร่ให้เล่นด้วยนะครับผมก็คือทัศดาครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะว่ามันห้ามตาย พอห้ามตายแล้วก็ต้องเล่น safe safe ใช่ไหมถ้าไม่ได้ใส่สูตรอะซึ่งผมก็เล่นโดย Zealot Dragoon นั่นแหละครับผม แต่พอดู layout แบบดู layout map ไปดู layout map มาเปลี่ยนเป็น Scout ครับ ใช้ Scout ล้วนๆเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องใช้ยานขนส่งอะZealot Dragoon มันต้องอาศัยพวกยาน drop อะเนาะเลยเปลี่ยน subtech ไปเป็น Scout เลย จุดเด่นของ unit นี้นะครับ ก็จะเป็น Air Unit เริ่มต้นของทางฝั่ง Protoss เลยนะ สามารถโจมตีได้ทั้งอากาศและก็ ภาคพื้นดินครับผม supply 3 supply ครับ ซึ่งอาวุธเขาก็มี 2 อย่างนะ มี Photon Blaster ก็คือไอที่ยิงข้างล่างฮะแตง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 เสียงนั่นน่ะใช่เลย Photon Blaster แล้วก็ antimatter missile ไว้ต่อต้านพวกอากาศยานทั้งหลายครับผม ราคาค่าตัวปัจจุบัน 275 mineral กับ 125 แก๊ส มี tech ให้ฮับเพิ่ม 1 tech นะครับ Gravity Thruster ฮะ ก็จะทำให้ Scout อะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนิดหนึ่ง จาก Movement 5 เนี่ย มันจะเป็น 6.67 ครับผม นี่ก็คือภาพรวมของ unit ที่เราใช้นะฮะ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ถ้าคุณเล่น unit Scout นะครับ ระวัง muta ถ้าจำนวนมันปริมาณเยอะพอ Scout ก็ร่วงได้เหมือนกันครับผม แล้วก็ combo ที่คุณจะโดนนะ ถ้าคุณเจอ Zerg อย่างนี้ฮะระวัง Hydralisk กับตะขาบไว้ดี หรือว่า Defiler นั่นแหละ Defiler มี skill หมอก ส้มครับ หรือเราจะเรียกศัพท์ถูกๆก็คือ Dark Swarm Dark Swarm มันจะกัน damage นะ แล้วก็ combo กับ Hydralisk ครับ Scout ก็จะทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันก็ต้องระวังนะที่เหลือ Scout ถ้าด้วยปริมาณน่าจะขยี้ได้หมด Zergling อะไรข้างล่างเนี่ยนะ มาดูกันในฝั่ง Terran ครับ สิ่งที่ Scout ต้องระวังนะ ระวัง Goliath ครับผมร่วงแน่นอนเจอ Goliath โดยเฉพาะปริมาณเยอะๆ นี่ก็ต้องระวังครับ แต่ถ้า Scout เยอะพอ Cruiser ก็ร่วงได้นะ ส่วน Protoss ด้วยกันเองครับ สิ่งที่ counter Scout ได้ง่ายที่สุดก็คือ Dragoon ครับผม แล้วก็ High Templar Psiton นะฮะ นี่บอก counter unit ให้ด้วย แถม อ่ะโดน skill Queen ครับ Ensnare ก็คือ เหมือน skill ของ Infest แต่ไม่มี damage slow อย่างเดียวครับในภาคหนึ่ง ไม่มี damage นะ เราไม่ใช่ slow แค่การเคลื่อนที่นะครับ Attack slow การเคลื่อนที่ slow และระหว่างที่ผมกำลังเพลิดเพลินกับการเอา Scout ถาโถมใส่ Zerg อยู่นั้นครับ ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมา ต้องมาดูกันว่าเป็นใคร โอ้ มาได้ไม่ดู
Protoss Commander,
ทางลมเลยฮะผู้พันดุกของเรา
this is General Edmund Duke of the Terran Dominion Armada.
มาถึงก็มาปากดีใส่เลย บอกให้ถอนกำลัง
You are in violation of our airspace and have endangered human lives in your reckless attack against the Zerg.
ถ้าไม่ทำตาม โดนยิงแน่นอน ขู่ใครไม่ขู่ครับ ขู่ทัศ ดาครับ
I order you to withdraw your ships immediately. If you fail to comply, I will not hesitate to open fire upon your vessels.
General Duke, I am Tassadar, and you are well known to me. Whatever leniency I extended to you and your comrades before,
แล้วก็แน่นอน ครับ ทัศดาไม่ได้กลัว แล้วก็ไม่ได้ทำตามคำขู่ ผมจะบอกว่า
if you persist in altering our course, we will burn your pathetic fleet down to the last man.
ก็มาดีครับ
I'm gonna have to assume that was a hostile response.
หลังจากนี้ก็จะมี Terran มาแจมใน fight นะครับ ก็มี Terran harass บ้าง มาบุกตลบหลังบ้าง แต่ก็ไม่ได้กลัว บอกแล้วว่าลูกหลานชาวไวเออร์พร้อมตบหมด ไม่สนว่าเผ่าพันธุ์ไหน โดยเฉพาะลูกหลานไอเออที่ใส่คำสั่ง show me the money ครับไม่อาย จะได้เล่นแบบไวๆ เอาเนื้อเรื่องมาให้เพื่อนๆในช่องเสพได้เร็วๆ นั่นเอง ก็หลังจากพาทัศดาครับมาทางเข้าศูนย์วิจัยนะฮะ หรือว่าเพื่อที่เข้าไปตามหาเซราทัวครับ ก็เป็นอันจบสิ้นภารกิจนี้ไป
Hey, Sergeant! Sarge! Hey!
You will immediately tell me why you have called me from my desk, Private.
Protoss unit, Sarge! Coming through the South Pass. It looks broke.
Kill it!
แล้วก็มาดู cutscene นี้ครับ ก็จะเห็นพวกเหล่า Terran เนี่ยมี Overwatch กันอยู่นะ มองสอดส่องแล้วเห็น Dragoon เหมือนหายตัวมา cloaking มา ซึ่งก็ด้วย skill ของยาน Arbiter นั่นเองครับผมArbiter ฮะจะเป็นเขาเรียกว่า Area Cloaking นึกถึง Mothership ใน StarCraft 2 เชื่อมโยงกันถูกไหมคือ skill ของ Arbiter ครับ ก็พาเหล่า Dragoon น่ะหายตัวมาโผล่ล้อมกรอบค่ายของ Terran เอาไว้ครับใน cutscene นี้ นี่ไงหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องจริงๆตาดุก แล้วพาลูกน้องซวยนะ เนี่ยผู้นำโง่ละ Terran จะตายกันหมด มาถึงภารกิจต่อไปครับ Into the Darkness ครับ ได้เวลาเข้าไปตามหาเซราทูกันแล้ว
I sense that Zeratul and his
ทัศดาครับ ก็มาแจ้งว่าสัมผัสได้นะถึงเหล่าเซราทูแล้วก็พี่น้อง Dark Templar ทั้งหลายในที่แห่งนี้ครับ จึงมาบอกเราให้เร่งสำรวจก่อนที่ Zerg จะเข้ามาโจมตีสถานที่แห่งนี้แล้วก็กลืนกินฮะ ก็เดี๋ยวต้องเร่งแล้วตามหาเซราทูกันครับผม
How may I help? Of course. For Adun.
It shall be done. For Adun. Of course. Of course. It shall be done.
ระหว่างที่เราลุยๆมาครับ เราก็จะเจอศพ Terran นอนเกลื่อนเลยฮะ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ Zerg หรือว่าเป็นเพราะ DT เหมือนกันนะ แต่สภาพศพคือดูไม่จืดเลยครับผม
Will for Adun.
เนี่ยลุยไปลุยมาผมก็เหลือทัศดาแค่ตัวเดียว แล้วดูทัศดาเริ่มเจ็บแล้วด้วยฮะ
It shall be done.
ซึ่งถ้าทัศดาตายคือ mission fail ครับ ก็เลยต้องค่อยๆเล่นระมัดระวังพอสมควร ลืมว่ามันมีสูตรอมตะ power overwhelming อะลืม ตอนนั้นลืมอยู่ ไอเราก็เล่นซะหลายรอบเลยฮะ fail ไปรอบสองรอบมั้งภารกิจนี้
Shall be done. Of course. It shall be done. For Adun.
ระหว่างทางก็มีเจอ Terran ด้วยนะครับ พอช่วยเหลือเขาก็จะได้มาเป็นพวกด้วยครับผม
Yes, Executor. It shall be done. For Adun.
Landing. Let's move. Go, go, go. Rock and roll.
Yes, Executor. It shall be done.
แล้วหลังจากฟันฝ่ามานะครับ เหล่าฝูง Zerg ฮะ เราก็ได้เจอกับทางฝั่งเซราตูทักทีครับ ดูจากการทักทายแล้วต่างฝ่ายต่างก็นับถือซึ่งกันและกันพอสมควรครับ แล้วทางฝั่งเซราทูก็พร้อมจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ แต่ก็ยังไม่ลืมเตือนทัศดานะครับว่าถ้ามาร่วมมือกับเขาแล้วอ่ะ ทางสภาจะมองนายไม่ดีอย่างมากเลยนะ น่าจะไม่พอใจมากแน่ ๆ เลยครับผม เพราะยังไงทางสภาครับ ก็ยังมองพวก DT ว่าเป็นพวกนอกรีตอยู่นั่นเองครับ กลับกันแต่ทางฝั่งทัศดาไม่คิดอย่างนั้นครับ ทางฝั่งทัศดานี่คือแบบ มองโลกในแง่บวกจัดๆเลย ใครก็ได้ไปบวกกับ Zerg กับกูหน่อย ไม่ใช่ <laughs> ต้องบอกว่าเขาก็ยังมองว่าทางฝั่ง Dark Templar ยังคงเป็นพี่น้องร่วมสายพันธุ์เผ่าพันธุ์เดียวกันยังไงก็คือ เราพี่น้องเหมือนเดิมครับ พร้อมกับขอร้องทางฝั่งเซราทัวว่ากลับไปช่วยดาวบ้านเกิดไอเออกันเถอะ อย่าไปสนการดูหมิ่นจากสภาสูงเลย
It is your vision and courage that may yet save
หลัง จากที่ทัศดามาร่วมกับทางฝั่งเซราทูแล้วก็ต้องรอติดตามกันต่อครับว่า จะกลับไปรวมพลัง The Avenger ช่วยไอเออได้หรือเปล่านะครับในตอนต่อไปครับ ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมรวมถึงฝากสปอนเซอร์ Snapmore ครับ ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างเลยนะครับจำหน่ายเครื่องคอนโซลแล้วก็กล่องสุ่มทั้งหลาย หรือเพื่อนๆจะช้อปปิ้งอะไรในแอป Shopee อ่ะ กดผ่านเข้าลิงก์ข้างล่างเนี่ยครับตรงลิงก์ Snapmore ก็ได้แล้วไปซื้อสินค้าอย่างอื่นก็ได้ ร้านอื่นก็ได้ไม่เป็นไร ก็ถือว่าสนับสนุนช่องผมเหมือนกันครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ รวมถึง member ทุกท่านเลยที่ยังคง Subscribe แล้วก็สมัคร member ต่อ member ทุกเดือนนะ กลับไปลุยกันต่อครับ กับไอเออรอดหรือไม่รอดครับในตอนต่อไป
For Aiur.